ค่ะก็ต้องขอชื่นชมวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงซึ่งนำโดยพระเดชพระคุณพระโกศัยจริยารักษ์ท่านในตำแหน่งของเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงอีกตำแหน่งในการปกครองคือท่านเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดแพร่นะคะซึ่งวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงนั้นทำมาตลอดเวลาไม่ใช่ว่าทำเฉพาะโควิดนะคะคือทางวัดพระธาตุช่อแฮนั้นได้ สงเคราะห์อนุเคราะห์เกื้อกูลประชาชนชาวแพร่มาตลอดเวลาและในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาซึ่งทำให้พระธาตุช่อแฮนั้นได้ทำมากขึ้นกว่าเดิมนะคะนั่นก็คือได้ทำโรงทานร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดแพร่นะคะ ทำไป หลายๆอำเภอด้วยกันและจะทำให้ครบ8อำเภอด้วยกันอำเภอละ500ชุดซึ่งเป็นฝีมือของคณะของพระภิกษุสงฆ์วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงช่วยกันทำนะคะเป็นภาพที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งซึ่ง แทบจะหาไม่ได้แล้วในสังคมไทยเราจะมาพบที่วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงแห่งนี้ซึ่งได้ร่วมมือร่วมใจกันทำจริงๆก็ต้องขอขอบคุณทางคณะของคณะสงฆ์จังหวัดแพร่โดยเฉพาะที่วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นรสฝีมือพระธรรมจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
อนุโมทนากับอาจารย์มณีม่วงทองนะผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำจังหวัดแพร่ไทยรัฐทีวีไทยรัฐหนังสือพิมพ์ออนไลน์ด้วยวันนี้มาเยี่ยมชมการผลิตอาหารโรงทานเคลื่อนที่ณโรงครัววัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงอาตมาก็ไม่ยอมแม่ครัว พ่อครัวเหมือนกันนะก็ทำได้เหมือนกันชีวิตนี้นะฮะเป็นชีวิตที่ต้องเจอโควิด -19 ยอมไม่ได้ที่จะนิ่งนอนใจเอาญาติโยมทั้งหลายผู้มีจิตอาสานะอย่าคิดว่าพระเราจะนิ่งนอนใจนะพระก็ช่วยโยมนะโยมก็ช่วยพระมาตลอดเวลา นะเนี่ย วันนี้เป็น ผัดไก่กะเพรานะผัดไก่กะเพราเป็นเมนูหลักบางวันก็ผัดหมูกะเพราบางวันก็ผัดไก่กะเพราและเมนูหลักที่สำคัญต่อมาคือไข่ดาวนึ่งนะฮะไข่ดาวนึ่ง นี่นะ
เหนื่อยแต่ได้บุญครับ
ได้บุญนะฮะแม่ครัวก็อนุโมทนาบุญด้วยนะ สาธุชนทั้งหลายอนุโมทนาบุญด้วยกันด้วย อันนี้แครอทลงมาแล้ว แครอท ที่สำคัญที่สุดนะอาหารกล่องที่ได้ไปมอบแต่ละอำเภอไปเนี่ยญาติโยมทานแล้วเป็นยังไงอยากจะได้รสชาติเสียง feedback กลับมาเนาะป้ามณีเนาะว่าที่ได้รับอาหารโรงทานไปแล้วแต่ละอำเภอเนี่ยผู้ที่ได้ทานแล้วอยากจะได้เสียงสะท้อนว่าอาหารรสชาติเป็นอย่างไรอันนี้คืออาหารรสพระธรรมจริงๆอาหารรสพระธรรมธรรมทอทหารสระอำไม่ใช่ธรรมะ อันนี้ นะผ้ากันเปื้อนนะช่วยกันนะ ในการผลิตอาหารกล่องนี้หนึ่งข้าวเราแยกข้าวแยกน้ำใช่ไหม มีข้าวเอาน้ำมาหน่อยสิน้ำก็เป็นน้ำดื่ม ขอน้ำดื่มหน่อยมา1 ขวด มีข้าวมีน้ำแยกข้าวแยกน้ำแยกไข่ดาวนึ่งแล้วก็ หมูผัดใส่กะเพรา ไก่ผัดใส่กะเพราแล้วก็มีขนม ขนมก็มีหลายประเภทนะบางวันก็เป็นขนมกล้วยบางวันก็เป็นขนม อย่างนี้ <laughs> นะแล้วก็ที่สำคัญคือมีน้ำ น้ำเนี่ยก็เป็นน้ำที่วัดพระธาตุช่อแฮผลิตเองนะผลิตเองก็ให้น้ำ1 ขวดที่สำคัญในกล่องอาหารนี้ไม่มีช้อน ไม่มีช้อน เพราะอะไรที่ไม่ให้มีช้อนเพราะไม่ให้เอาไปทานนอกบ้าน ต้องการให้นำอาหารเข้ากล่องนี้ ไปทานที่บ้านเชื่อว่าที่บ้านของผู้ได้รับอาหารกล่องนี้จะต้องมีช้อนแน่นอนใช่ไหมอาจารย์มณีเนาะหวังว่าทุกบ้านคงมีช้อนนะ มีช้อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถึงบอกว่ากินร้อนช้อนของใครของมันแล้วก็ล้างมือ <laughs> เพราะฉะนั้นในอาหารโรงทานนี้จึงไม่มีช้อนนะจึงไม่เหมาะเพราะมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้ผู้ที่ได้รับอาหารนี้ ไป
จับต้องพี่จะได้ใส่กัด
นะฮะ ไปทานที่บ้าน นะจึงเห็นได้ว่านี้คือเป็นอาหารโรงทาน เป็นอาหารโรงทานนะมีสติกเกอร์ติดด้วย ในสติกเกอร์นี้มีโลโก้เยอะแยะเลย นะ เยอะแยะเลยโดยฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดแพร่ นะร่วมกับวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงมูลนิธิพระธาตุช่อแฮภาคีเครือข่ายร่วมกับคณะสงฆ์ทุกอำเภอในจังหวัดแพร่วันนี้เราลงไปที่อำเภอหนองม่วงไข่อำเภอหนองม่วงไข่ก็เป็นเจ้าภาพด้วย ที่ผ่านมาก็อำเภอสูงเม่นก็เป็นเจ้าภาพอำเภอเด่นชัยก็เป็นเจ้าภาพอำเภอร่องกองก็เป็นเจ้าภาพวันนี้เป็นอำเภอที่4 500 กล่องนะผลิตอาหารกล่องนี้จากโรงครัววัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงอาตมาภาพพระโกศัยเจติยลักษณ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าวัดวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดแพร่ประธานมูลนิธิพระธาตุช่อแฮได้เข้ามาลงดูควบคุมของการผลิตอาหารกล่องตรงนี้เพื่อความมั่นใจเพื่อความสบายใจให้กับญาติโยมที่ได้รับอาหารกล่องไปว่าถูกสุขลักษณะอนามัยทุกกระบวนการขั้นตอนทุกอย่าง ท่านสาธุชน ได้ชมแล้วว่ารถคันนี้เป็นรถ6 ล้อของวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงเป็นรถบรรทุกที่อเนกประสงค์ฉะนั้นการจัดโรงทานเคลื่อนที่นะสนองพระดำริ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกก็ได้อาศัยรถคันนี้นะในการบรรทุกอาหารกล่องตะเวนไปทุกอำเภอในจังหวัดแพร่ซึ่งมีทั้งหมดอยู่8อำเภอ นะก็ เป็นการอำนวยความสะดวกเป็นการออกนอกพื้นที่นะโดยปกติวัดพระธาตุช่อแฮก็เป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์ ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการสงเคราะห์การช่วยเหลือเกื้อกูลการพัฒนาและการทำงานเชิงบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย มีศูนย์สาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมประจำจังหวัดแพร่ ตั้งอยู่ณวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงเช่นเดียวกันป้ายนี้เป็นป้ายโรงทานเคลื่อนที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยไวรัสโควิด -19 ตามพระดำริเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชโดยฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดแพร่ร่วมกับวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงร่วมกับมูลนิธิพระธาตุช่อแฮและภาคีเครือข่ายที่สำคัญอย่างยิ่งคือคณะสงฆ์จังหวัดแพร่ทุกอำเภอนะ คณะสงฆ์ทุกอำเภอภายในจังหวัดแพร่ซึ่งมีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของทุกอำเภอเนี่ยก็มาร่วมกันในการออกโรงทานเคลื่อนที่ดังนั้นก็ขอเชิญชวนญาติโยมท่านสาธุชนได้มีโอกาสส่วนร่วมในการจัดโรงทานเคลื่อนที่เพื่อไปช่วยเหลือ ประชาชนที่ได้รับ ผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 กันท่านสามารถจะบริจาคเป็นข้าวของข้าวสารอาหารแห้งเครื่องปรุงต่างๆดังที่ญาติโยมได้เห็นการประกอบอาหารเมื่อกี้ไปแล้วว่า1ข้าว2ไข่3ไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแห้ง อาหารสดอาหารแห้งก็สามารถบริจาคส่งมาที่วัดพระธาตุช่อแฮนี้ได้หรือถ้าไม่ส่งประการใดก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีกองทุนสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดแพร่หรือบัญชี QR Code หรือเลขที่บัญชี ของวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงนะฮะกองทุนสังฆทานหรือภัตตาหารซึ่งได้โชว์ ที่หน้าจอคลิปนี้หรือจอ Facebook นี้เรียบร้อยแล้วก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่มีส่วนร่วมในการจัดอาหารโรงทานเพื่อไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบไวรัสโควิด -19 นะฮะกันนะก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอได้ระงับกับหายไป ในเร็ววันเร็วคืน โควิด -19 หายไปจากเนื้อจากตนจากตัวจากโลกนี้นะก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขกายสบายใจด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติตลอดกาลนานเทอญ